อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาสงบจิตสงบใจที่จะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้า ทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 30 มิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่า เราคือความจริง เราคือผู้ที่มาเพื่อให้เจ้าทั้งหลายเป็นไทย ลูกเอ๋ย เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมความคิดและการกระทำของเจ้า เจ้าก็จะเป็นไทยในเรา เจ้าจะค่อยๆได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นผู้ที่เราสร้างให้เจ้าเป็น นี่คือสิ่งที่เราจะทำแก่ชีวิตของเจ้า เมื่อเจ้ายอมให้พระวิญญาณของเราเป็นผู้นำ การงานของเราจะเกิดผลอย่างดีที่สุด เมื่อเจ้านั่งลงอยู่ในความสงบภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ยจงให้ความคิดจิตใจทั้งสิ้นของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา ลูกเอ๋ยจงยอมให้ความคิดของเราผุดขึ้นอย่างอิสระในความคิดของเจ้า เพื่อก่อให้เกิดชีวิตที่สมบูรณ์ เราเป็นทางนั้นเป็นความจริง เป็นชีวิต เมื่อเจ้าเดินตามเรามา เราก็จะนำเจ้าไปในทางใหม่ เป็นทางที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อน ลูกที่รักเอ๋ย อย่ากระวนกระวายถึงสิ่งที่รอเจ้าอยู่ในหนทางข้างหน้าเลย แต่จงแสวงหาความปลอดภัยในเราผู้ได้ตายเพื่อให้เจ้าเป็นไทย อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 32 และท่านทั้งหลายจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทย ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 13 เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงกระทำกิจอยู่ภายในท่าน ให้ท่านมีใจปรารถนา ทั้งให้ปฏิบัติตามชอบพระทัยของพระองค์ ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาพระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคนที่จะนำทางให้ลูกทุกคนเดินไปในทางของพระองค์ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนนั้นได้ฟังเสียงของพระองค์ที่จะนำพวกเราไป พระองค์ทรงตรัสว่าให้พวกเราทุกๆคนค่อยๆฟังเสียงและเดินตามทางของพระองค์พระองค์จะนำเราไปสู่ความแห่งสันติสุขลูกๆทุกคนเชื่อฟังพระองค์และจะติดตามพระองค์ตลอดไปขอพระองค์ได้โปรดเมตตาอย่าได้ทอดทิ้งลูกที่จะนำพาลูกให้พ้นจากวิกฤตต่างๆให้ลูกทุกคนพ้นจากความทุกข์และประสบความสำเร็จในภารกิจหน้าที่การงานที่พระองค์ได้ทรงนำพาและประสบความสุขในครอบครัวมีกินมีใช้ไม่อดอยากไม่ยากจนและไม่เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้พระองค์ทรงเมตตาอยู่กับลูกนำพาลูกไปสู่เส้นทางของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตารักและห่วงใยลูกทุกคนขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ